โอเคกันมาอีกครั้งกับตอนที่ 4 ของเรื่องที่คุณ รู้แต่อาจจะรู้ไม่สุดกับ Warcraft 3 ส่วนใครที่ request map FC มาเดี๋ยวมีต่อไปแน่นอนนะครับ เข้าไปดูกันเลยถ้างั้น แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด sub ให้ผมด้วยนะครับ กดแล้วใช่ไหมเอ่ยไปดูกันเลย โอเค มาเริ่มกันที่
My patience has ended.
trick แรกกันเลย ซึ่งจะเป็น trick ของ ulti ของ Death Knight ก็คือ Animated Death แต่ว่าก่อนที่จะใช้ได้เราก็จะต้องมีศพก่อน เพราะงั้นเสียใจด้วย เราต้องการ ผู้เสียสละหนึ่งนาย ใครอยาก <laughs> volunteer บ้าง โอเค ทีนี้เรามีผู้เสียสละมาแล้ว
My vengeance is yours.
อย่างที่ทุกคนรู้กันว่า ulti เนี้ยพอกดปุ๊บมันจะเสกตัวที่ตายแล้วขึ้นมาเป็น unit อมตะได้ถูกไหม แต่ว่าแป๊บเดียวก็จะหมด ได้แค่ 40 วิเนาะแล้วตัวมันก็จะหายไปถูกไหม
Our forces are under attack.
เราก็เสกขึ้นมา ปึ้ง ซึ่งตัวเนี้ยก็อมตะใช่ไหม อย่างที่มันขึ้นอยู่ว่า invulnerable ก็ไม่เป็นมันก็จะอมตะ แต่มันไม่ได้อมตะกับทุกอัน ก็คือ เราสามารถใช้ skill ที่สังเวยได้ อย่างเช่น skill Death Pact ของ Death Knight หรือว่า skill Lich ที่สังเวยแล้วได้ mana อันนี้สังเวยแล้วได้เลือด ยกตัวอย่างเช่นนะสมมติว่า
My vengeance is yours.
เราลดเลือดตัวนี้ไปก่อน ลดเลือดไป ลดเลือด จึงถ้าเราสังเวยตัวนี้
My patience has ended.
โบลมันยังสามารถใช้ skill สังเวยได้ แล้วเราก็ยังได้ heal ด้วย จากเลือดที่มันเต็มเปี่ยม เพราะงั้นเป็น skill ที่ค่อนข้างคุ้ม เป็น combo ที่ค่อนข้างคุ้มทีเดียว เพราะว่า unit ที่เรียกขึ้นมาจาก skill Animate Death เนี่ย Death เนี่ย มันเป็น unit ที่ตายไปแล้วอยู่แล้ว แล้วมันไม่ได้เหมือนชุบของ Paladin ของ Human เนาะที่มันชุบขึ้นมาเลย อันเนี้ยชุบขึ้นมาแล้วพอผ่านไป 40 วิมันก็จะกระจุยหายไปอยู่แล้ว แทนที่จะให้มันกระจุยหายไปเฉยๆเนี่ยเราสามารถใช้ skill นี้ต่อเพื่อปั๊มเลือดขึ้นมาได้ กับ Lich ก็ใช้ได้นะ trick ต่อไปอันนี้เป็น trick ที่ผมใช้บ่อยมากๆเลย แล้วคิดว่าผมน่าจะเคยพูดไปแล้วมั้งจำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าใช้บ่อยมากก็เลยมาพูดอีกที ก็คือการ ปัก point rally point เนาะก็คือเป็นจุดที่จะให้ unit เนี่ยเดินไปถึงตรงนั้นได้เลย อย่างคนปกติที่มือใหม่มากอาจจะไม่ได้ใช้ มันก็จะเวลาเราสร้างเนี่ย สมมุติว่า ปกติมันจะอยู่ที่ฐานของมันเลยอะถ้าเราไม่ได้อย่างเงี้ยเห็นไหมเราไม่ได้ปักอะไรมันจะอยู่ที่ฐานมันเลยพอเราสร้างมาปุ๊บ มันก็จะออกมายืนเด๋อๆอยู่ตรงเนี้ย ทีนี้หลายๆคนก็จะไปปักหลายๆตำแหน่งอย่างเช่น อยากให้มันอยู่ข้างหน้าเราจะมาปักอยู่ข้างหน้าถูกไหมสร้างปุ๊บ มันก็จะวิ่งไปเตรียมพร้อมอยู่ข้างหน้าเลย แต่มีอีก trick หนึ่งที่แทนที่เราจะปักแบบ static หรือปักแบบในจุดนิ่งๆเนี่ยเราสามารถ ปักที่ที่ไม่นิ่งได้ด้วย เช่น เราปักไว้ที่ฮีโร่ ทีนี้เราก็บอกว่าฮีโร่มันจะวิ่งไปสู้หรือไปฟาร์มที่ไหนก็ว่าไป ให้ทหารเนี่ยมันตามไปเลย พอมันสร้างเสร็จปุ๊บ อันนี้มันอาจจะสร้างเร็วใช้สูตรอยู่เนาะ แต่ถ้าไม่เร็วก็ใช้ได้เหมือนกันนะมันก็จะบินตามมาเลยเห็นไหม แล้วทีนี้
My
เนี่ยเห็นไหมมันวิ่งบินมาทางแนวนี้อยู่ถ้าฮีโร่วิ่งขึ้นโบะวิ่งขึ้นไปทางนี้เนี่ยดูจากจุดนะวิ่งขึ้นไอ้นี่ก็จะบินขึ้นตามเลยบินขึ้นตามไม่ต้องปรับเลยอันนี้ผมเหมือนดูหนังเลยนะวิ่งตามตุ๊ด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 เลยนี่แบบนี้
My patience has ended.
ถ้าฮีโร่เนี่ยวิ่งย้อนมันก็จะวิ่งตามไปเรื่อยๆอันนี้ก็จะมีผลกับ unit ทุกตัวที่สร้างออกมาเนี่ยพอมันมี unit ออกมาอีกเนี่ยเห็นไหมก็จะบินไปทางนั้นเลยโดยที่ไม่ต้องส่งคำสั่งอะไร แล้วถ้าเรายังไม่ไปเปลี่ยนอะไรเนี่ยเห็นไหมเห็นมันเปลี่ยนวิ่งไปวิ่งมาเลย สมมติฮีโร่นี่มันวิ่งไปวิ่งมา เนี่ย unit พวกนี้ก็จะบินตามปุ๊บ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 ตลอดเวลามันก็จะบินตามไปเรื่อยจนกว่าเราจะไปสั่งคำสั่งใหม่อย่างเช่นหยุดบินตรงนี้แทนมันก็จะจบไปแต่ถ้าไม่มันก็จะบินตามไปเรื่อยๆเป็น trick ที่จะได้ไม่ต้องมานั่งหา unit กลับมาลากไปลากมาบ่อยๆอันต่อมาอันนี้ไม่เชิงว่าเป็น trick สักเท่าไหร่อาจจะเป็นไว้เล่นโชว์เพื่อนตลกๆมากกว่าก็คือมันเป็น combo ของ skill Doom กับ skill Sleep Doom เนี่ยพอใช้เสร็จปุ๊บมันจะเหมือนติดพิษอะลดเลือดตัวนั้นไปเรื่อยๆพอมันตายเนี่ยจะสร้าง demon ที่เป็น Doom ขึ้นมาไอตัวแดงๆอะนะเดี๋ยวใช้ให้ดูตอนหลังก็ได้ แต่ว่า Sleep เนี่ยทำให้หลับถูกไหมสิ่งที่เราจะเล่นก็คือ พอเราไปใช้ Doom เสร็จปุ๊บโบะ ตัวนี้ จึ้งเลือดจะลดเรื่อยๆเห็นไหมลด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 แต่ก่อนที่มันจะลดจนหมดเนี่ยเราสั่งให้มันหลับ พอมันหลับปุ๊บกลายเป็นว่า เลิกยุ่งก่อนมันเลือดมันหยุดลดแล้วเลือดมันค่อยๆขึ้นแทนเห็นปะเพราะว่ามันหลับแล้วมันเป็น unit ป่า ตลกดีอันนี้เป็น trick สนุกสนุกมากกว่าแต่สมมติว่ามันตื่นเราไปปลุกมันโบะมันก็จะเลือดลดต่อเสร็จแล้วพอมันตายแล้วจะมีบะบอม Doomguard โผล่ขึ้นมา น่าเอาอันนี้ไว้โชว์เพื่อนเก๋ๆว่าแบบเฮ้ยฉันใช้ Doom แต่เลือดไม่ลดทำได้เปล่า ซึ่งไม่ใช่ bug นะ <laughs> trick ต่อมาเป็น trick heal เลือด ซึ่งจริงๆใช้ได้กับแทบทุกอันที่เป็น skill heal เลยก็ได้ ก็คือปกติเวลาเรา heal เนี่ยมันก็ตรงไปตรงมาอย่างเช่น สมมติว่ามันบอกว่า heal 100ก็ heal 100ใช่ไหมอย่างบ่อเนี่ยมันก็จะ heal ไปเรื่อยๆจนเลือดมันเต็มอะ แต่ว่ามันใช้ mana ถูกไหม skill heal ก็ใช้ mana ซึ่งมันเปลือง มันมี trick หนึ่งที่ทำให้เรา heal โดยที่ประหยัดมากขึ้นก็คือให้เราโยนของทิ้งไปก่อนอย่างเช่น item อันนี้ บอกว่าถ้าใส่แล้วในเลือดจะเพิ่มขึ้น 150 ใช่ไหมแล้วโยนทิ้ง จุง จากเมื่อกี้เนี้ยเลือดเราห่างขาดไป 200 กว่าใช่ป่ะ เนี่ยถ้าเราโยนทิ้งเนี่ยมันจะขาดไปแค่100กว่าเอง ถ้าเราโยนอันนี้ทิ้งอีก จึ้งมันเนี่ยมันก็ยังขาดไปนิดเดียว เพราะงั้นแทนที่จะฮิวเกือบ 200 เนี่ยเราก็ฮิวแค่100เดียว ปิ้ง เห็นไหมเต็มแล้ว พอเต็มแล้วเนี่ยเราไปเก็บ item มันก็ยังเต็มเหมือนเดิม แปลว่าอะไร แปลว่าแทนที่จะต้องฮิว200 300 หรือแล้วแต่ว่ามันขาดไปเท่าไหร่เนี่ย เวลาโยน item ทิ้งเนี่ยมันจะ เลือดน้อยลงถูกไหมเราก็ฮิวน้อยลง แต่แล้วพอเก็บตอนที่มันเลือดเต็มแล้วมันเต็มแล้วก็คือเต็มแล้วมันจะเต็มอยู่ดี ผมตื่นเต้นกับอันนี้มากตอนที่ผมรู้เนาะถือว่าแบ่งๆกันใช้แล้วมันก็
Our warriors have engaged the enemy.
work มากจริงๆเอาและ trick สุดท้ายของวันนี้ก็คือ trick นากาซีวิชซึ่งเป็นฮีโร่บ้านแดงที่คนใช้กันเยอะมากเพราะตัวมันค่อนข้าง OP ใช้กับแทบจะได้ทุกสถานการณ์เลยผมก็ชอบใช้เหมือนกันเพราะงั้นก็เลยมาแนะนำ trick นึง trick สุดท้ายของวันนี้ก็คือ trick การใช้ทอร์นาโดล่ะอันนี้ไม่มีอะไรมากเราแค่เสกทอร์นาโดขึ้นมาถูกไหมแล้วมันก็วิ่งไปเรื่อยๆเผาระเบิดตุ้มตามซึ่งเป็น skill ที่ใช้ได้สนุกมากๆแต่ trick จริงๆก็คือแทนที่เราจะเสกอยู่ในระยะเราเนี่ยเราสามารถเสกใส่พื้นที่ที่เราเดินไปไม่ถึงมันจะทะลุออกไปเลยถ้าใครเคยเล่น MOBA มันคือ step การปักหวาดนั่นเองปักหวาดแล้วทะลุออกไปเลยในอีกตำแหน่งหนึ่งถ้าใครมองพูดแล้วไม่ get ก็คือสิ่งนี้ ปกติเราอาจจะเสกในระยะเท่านี้ใช่ไหมแต่ถ้าผมเสกไปในระยะเท่านั้นแหละแต่อยู่ในที่ที่ เราเดินไปไม่ได้มันจะทะลุไปอย่างเช่นแล้วผมอาจจะเสกถึงตรงนี้ได้ผมก็ลองเสกตรงนี้แทนที่มันจะโผล่ตรงนี้เพราะเราเดินไปไม่ได้ใช่ไหมมันจะข้ามไปโผล่ฝั่งนู้นแทนอย่างเช่นแบบนี้ จึง เห็นไหม แทนที่ทะลุจะโผล่ตรงนี้มันจะทะลุไปโผล่ฝั่งนู้นเลยซึ่งเอาไว้แบบ ambush ได้ดีมากๆเราก็แค่มาโผล่ ฝั่งนี้แล้วก็ปะบะบอม ออกไปซึ่งเอาจริงๆมัน harass ได้ดีมากเลยเนี่ยมันน่ารำคาญมากเนอะปะ <laughs> เก็บของเก็บไม้อยู่แล้วตัวต้องมาบินบินบินเนี่ย
Our warriors have engaged the enemy.
เราก็แค่แต่โดนจับ <laughs> อะไรประมาณนั้น ก็ถือว่าเป็นการก่อกวนที่ดีแล้วก็หมดไปแล้วฮะกับปล่อยมาสู้กันไปผมก็จะเล่าไปหนีดีกว่า ก็จบไปแล้วกับตอนที่4ของเรื่องที่คุณรู้แต่อาจจะรู้ไม่สุดหรือบางคนอาจจะไม่รู้เลยถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะครับ
Our warriors have engaged the enemy.
ส่วน map อื่นๆหรือแนวอื่นๆตามมาแน่นอนเจอกันคลิปหน้าครับ